เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา นายเกียรติศักดิ์ ตรงศิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานเปิดงานประเพณีบุญเบิกฟ้าและงานกาชาดจังหวัดมหาสารคาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนางพรศรี ตรงศิริ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคาม นายธัญวัฒน์ ชาญพินิจ นายวิวัฒน์ อินไทยวงศ์ นายนพสิทธิ์ อุดมสุวรรณกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม นายผดุงศักดิ์ อิ่มเอิบ ปลัดจังหวัดมหาสารคาม หัวหน้าส่วนราชการและประชาชนเข้าร่วม โอกาสนี้นายภาคิน ติรพงษ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามเข้าร่วมในครั้งนี้ด้วย ณ บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคามกำหนดจัดงานประเพณีบุญเบิกฟ้าและงานกาชาดจังหวัดมหาสารคาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายในงานมีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมาย เช่น พิธีบูชามเหสักหลักเมือง พิธีกรรมบวงสรวงแม่โพสพ วันขึ้นสามค่ำเดือนสามที่แสดงถึงเอกลักษณ์ วัฒนธรรม วิถีชีวิตของชาวจังหวัดมหาสารคาม และชมความสวยงามของขบวนแห่ในพิธีเปิดงานประเพณีบุญเบิกฟ้าและงานกาชาดจังหวัดมหาสารคาม การประกวดผลผลิตทางการเกษตร ชมการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งผู้นำท้องถิ่น การแสดงแบบเส้นสายลายผ้ามหาสารคาม การประกวดนางสาวมหาสารคามเป็นต้น รวมทั้งเพลิดเพลินกับการเลือกซื้อสินค้าโอท็อปและลุ้นรับรางวัลใหญ่กับร้านมัจฉากาชาด อาทิ รถจักรยานยนต์ รถจักรยาน ทีวี ตู้เย็น นอกจากนี้เหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคาม ร่วมกับจังหวัดมหาสารคาม ได้จัดจำหน่ายสลากกาชาดสมนาคุณ ฉบับละ ห้าสิบ บาท ลุ้นรับรางวัลใหญ่ รถยนต์เก๋ง โตโยต้ายาริสสปอร์ต และของรางวัลอื่นๆอีกจำนวนมาก โดยผู้สนใจสามารถสั่งซื้อสลากกาชาดสมนาคุณได้ที่ศาลากลางจังหวัดมหาสารคาม โทร ศูนย์ สี่ สาม เจ็ด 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 หนึ่ง หนึ่ง ห้า สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคาม โทร ศูนย์ สี่ สาม เจ็ด หนึ่ง สาม หก เก้า หนึ่ง และที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอ โดยกำหนดวันออกสลากกาชาดในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก